ข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงในวันนี้สำหรับคนที่ชอบเหรียญต้องติดตามนะคะ
ครับ
เพราะว่าเรามีเหรียญหายากที่บอกเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจ รวมถึงพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เหรียญเหล่านี้ถูกจัดแสดงในงาน 99 กษาปณ์องค์ราชัน คลังมรดกแห่งแผ่นดินนะคะ ให้คนชอบสะสมได้ไปสัมผัสเรียนรู้เรื่องราวกันค่ะ
ภาพประวัติศาสตร์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงผนวชในปี 2499 ถูกบันทึกบนเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกบูรณะพระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหาร ปี 2550 หนึ่งในไม่กี่เหรียญที่พระองค์ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยต้นแบบ และมีพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษ เหรียญทรงผนวชเป็นหนึ่งใน 99 เหรียญหายากที่บันทึกพระปรีชาสามารถ พระราชจริยวัตร และพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอด 60 ปีที่ผ่านมา นำมาจัดแสดงในงาน 99 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน คลังมรดกแห่งแผ่นดิน
รายละเอียดของเหรียญก็คือมีลายพระหัตถ์อยู่ข้างล่าง ซึ่งทางกรมธนารักษ์บอกว่าจะไม่ผลิตอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับ ก็นับว่าหายากมาก ผมก็เป็นคนแบบ ชื่นชอบเรื่องของการออกแบบ ชื่นชมคนออกแบบ แล้วก็ชื่นชอบรายละเอียด ของเหรียญซึ่งพบว่าคนไทยเนี่ยมีฝีมือมากในเรื่องของการออกแบบเหรียญ เพิ่งทราบว่าเหรียญเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นเหรียญนี้ สุดท้ายเนี่ยต้องมาขัดแต่งด้วยมือนะครับ ซึ่ง น้อยประเทศที่จะทำได้แบบนี้
ไม่เพียงความงดงามที่สะท้อนผ่านลวดลายบนเหรียญ นวัตกรรมของการออกแบบเหรียญกษาปณ์ไทยยังโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ อย่างเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกไวโบ ที่สร้างในปี 2553 เพื่อเฉลิมฉลองที่องค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลผู้นำโลกด้านทรัพย์สินทางปัญญา ให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้นวัตกรรมการผลิตขั้นสูง เช่นการขัดเงาแบบพิเศษ ที่ทำให้ลวดลายบางส่วนเด่นชัดจนมีมิติ
อย่างเช่นการขัดเหรียญเนี่ยฝรั่งไม่มีขัดเหรียญด้วยมือเนี่ยเพราะฉะนั้นเหรียญเราจะมีความคมชัด จะมีความ สดใสมีความใหม่กว่าต่างๆมากกว่าเหรียญที่อื่นนะครับ แล้วก็เหรียญของเรานี่จะมีหลากหลายมากนะฮะ
ว่าต่างประเทศเนี่ยไปมองในเรื่องของต้นทุนการผลิตมาก จนทำให้ ลืมนึกถึงงานทางด้านศิลปะนะคะแต่ของโรงกษาปเราเนี่ยเรายังคงยึดถืออันนี้ไว้ ซึ่งทำให้เหรียญกษาปที่ระลึกในโอกาสสำคัญในราชการปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมของชาวต่างประเทศที่แลกเก็บไว้นะคะ
นอกจากได้ชื่นชมเหรียญกษาปณ์หายากแล้ว ผู้เข้าร่วมงานยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และวิวัฒนาการการออกแบบเหรียญตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ผ่านเทคโนโลยีมัลติมีเดียล้ำสมัย นิทรรศการ 99 กษาปณ์แห่งองค์ราชันคลังมรดกแห่งแผ่นดิน จัดแสดงตั้งแต่วันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์